อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับก็ ก็ในรายการมินดี้เกมนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับแบบ Bukkit นะครับ แบบมีปลั๊กอินแบบประตูน้ำนะ อ่าจอมืดไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนทนได้ <laughs> นะครับ มันแหลกนะครับมัน รำคาญน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยมันไม่เป็นละนะครับ แล้วก็อธิบายก่อนเลย อืมขึ้นมาใหม่วะเนี่ย นะครับ การเปิดเซิร์ฟแบบ Bukkit เนี่ยมันคืออะไร มันคือแบบเซิร์ฟเซิร์ฟใหญ่ๆนะครับ เฮ้ย <laughs> เซิร์ฟใหญ่ๆนะครับเขาเปิดกัน ถามว่าเซิร์ฟใหญ่ไหน ก็คือแบบเซิร์ฟโคโลนะครับ มันจะมีปลั๊กอินแบบประตูน้ำวาร์ปแล้วก็ อะไรอะ ปลั๊กอินขายของแล้วก็ปลั๊กอินอย่างที่เซิร์ฟผมใช้อะนะครับ คือว่า Anti Creeper อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มันจะยากขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แบบยากขึ้นขึ้นมาเยอะ <laughs> นะครับ ไอเรื่องปลั๊กอินเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเนี่ยปลั๊กอิน ผมก็มีแบบปลั๊กอิน Auto Save World Enemy Anti Creeper เช Shop Cookie Monster Creative Gate Essential Good Manager Help Car Help Edit แล้วก็ Economy Lock นะครับ มีแค่เนี้ยนะครับ เอ้ย มีเยอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสอนเปิดกันเลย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  อืม ก่อนนะเดี๋ยว ต้องเอาโค้ดตัวนี้ นะครับ ต้องเอาโค้ดตัวนี้ก่อน เอาโค้ดมา เป็นพิมพ์ เอาโค้ดมา นะครับ เออนะครับ เข้าไป Google นะครับ หรือว่า ที่เว็บอะไรก็ได้นะครับ เอ้ย ไม่ได้เว็บดิเออ ต้องเข้า Google Chrome หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ อะไรสักอย่างนะครับ เข้าไปก็ได้ เข้าไป Google นะครับ ก็พิมพ์ B U K K I T Bukkit นะครับ มันจะมีคาร์ Bukkit อยู่นะครับ ตรงนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ อืม คลิปนี้น่าจะไวหน่อยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีอะไรอะ beta base beta Bukkit นะครับ ให้โหลดตัวนี้เลยนะครับ โอเค โหลด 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 นี่ครับ มันจะลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราทำการบันทึกนะครับ รอ ระหว่างที่รอนะครับ เราก็ต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสอนสร้างโฟลเดอร์ด้วย เอ้ย สอนไปแล้วนี่วะ เออ คลิก คลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็ new ก็จะมีโฟลเดอร์ ตั้งชื่อเลย เอาเป็น อืม อ่า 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 นี่แล้วกัน นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ก็จะเป็นคลิกเข้าไป รอก่อนนะครับ ระหว่างนี้มันก็กำลังโหลดอยู่นะครับ อืม ระหว่างที่มันโหลดนะครับ เราก็มาพูดกันก่อนนะครับ อันนี้ เอามาพูดนี้กันก่อน อืม ใคร อ๋อ บอสนะครับ นะครับ แล้วเราจะคุยกับท่านบอสกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอนะครับ นี่ใกล้ มันใกล้จะโหลดเสร็จแล้ว เออ บอส บอส อัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวไปเล่นด้วยนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณบอสนะครับ ที่เคยอัดคลิปแบบเซิร์ฟตอนนั้นนะครับ แล้วอัดไม่เสร็จ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ลากอันเนี้ยนะครับ ที่เรามาใส่เข้าไปในโฟลเดอร์เลยนะครับ อืม พอใส่แล้วใช่ไหมครับ นี่นี่นี่นะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กดคลิกขวานะครับ new แล้วก็ text นะครับ text ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งชื่ออะไรเลย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดอันนี้นะครับ วางไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดเซิร์ฟแบบ หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ เซิร์ฟแบบพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่รู้นะครับ รวมถึง หนึ่งจุดห้าจุดสอง ด้วยเลยแล้วกันนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้แก้ตรงนี้นะครับ ให้แก้ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ไว้เลยข้างล่างแล้วกันนะครับ ส่วนก็นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา ก็เพจลานี่เอิ้นเนมเนมเลยเนี่ย สักอย่างนะครับ แล้วก็กดมาใส่ตรงนี้ แค่นี้นะครับ ก็ กดไฟล์ save as นะครับ เอาขึ้นมานะครับ เราจะเป็นอันนี้จะเป็น สามสิบสอง นะครับ dot bat นะครับ สามสิบสอง dot bat นะครับ มันจะขึ้นมาใช่ไหมครับ กดอันนี้เข้าไปใหม่นะครับ ก็เอาเว้น นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขออันนี้ copy อันนี้มา ก็ text นี่นะครับ เวลาเราจะทำให้เป็น สิบหก เอ้ย หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่า อ่า นะครับ เวลาเราจะทำให้เป็น หกสิบสี่ บิตทำยังไง อืม มีคนถามนะครับ ให้เราวงเล็บนะครับ x แปดสิบหก นะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะได้แล้ว แล้วก็ไฟล์ save as แล้วก็ใส่ สี่สิบหก เอ้ย หกสิบสี่ dot bat นะครับ dot bat ก็เซฟนะครับ นี่ก็จะได้มาสองตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็สามารถทำได้กันนะครับ นี่ก็ลบออกไปเลยนะครับ นะครับ กดสมมุตินะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอผมรู้แล้วว่าผมกี่บิตนะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่ไดรฟ์ เอ้ย อันนี้เข้าไปที่ Start นะครับ จะมีคอมพิวเตอร์ใช่ไหม อืม หรือว่าถ้าเป็น เป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เป็น My Computer นะครับ กดที่ขวาแล้วก็ Property นะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ มันแหลกๆ นี่นะครับ มันจะมีอยู่นะครับ นี่ จะเป็น สามสอง แบต ผมมันสองกิกเองนะครับ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนคอมแล้ว จะเปลี่ยนนานแล้วนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย นะ ผม สามสิบสอง นะครับ ก็กด สามสิบสอง นี้นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็รอนะครับ นี่นี่ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือ นี่ เอ้า หนึ่งจุดห้าจุดสอง เออ นั่นแหละ <laughs> นะครับ สอน หนึ่งจุดห้าจุดสอง เออ แล้ว ไอ้คลิป ไอ้ตอนคลิปแม่งพูดผิดเลย เหี้ย เหี้ยเอ้ย โอ้โห ต้นคลิปพูดผิด เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับ คนเราต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็เปิดเซิร์ฟแบบนี้นะครับ อืม โอเคครับ พอมันดันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วให้เราพิมพ์นะครับ stop s t o เอ้า o p นะครับ stop เอ้า s t o p stop ไอ้สัส stop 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 โอเค stop เสร็จแล้ว กด enter หนึ่งที แล้วมันจะมีอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับ อย่างนี้ มันจะมี whitelist server property server แล้วก็บลาบลานะครับ อืม เรามาดูส่วนสำคัญอันตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ server property ต้องเปิดด้วย notepad นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปปรับ online mode ให้เป็น false นะครับ F A L S E นะครับ แล้วก็จำนวนผู้เล่นนะครับ ผมจะเอาเป็นนะครับ หนึ่งพัน นี้นะครับ อืม แค่นี้นะครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดเซิร์ฟแบบ Minecraft แบบ เอ่อ แบบ Bukkit ได้แล้วนะครับ ส่วนไอการเข้าเนี่ย อะไรเนี่ย ผมขอไม่ทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอ๊ย ต้องเซฟดิ สัตว์ เว้น อ่ะนะครับ ขอไม่เข้าให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนไอเนี่ยนั่นเนี่ยโค้ดแล้วก็ตัวรันพวกนี้นะครับ ผมก็จะ จะเอออัดเป็นไฟล์ ไอ้ ไอ้ ลิ้นนั่งพันกัน อาจเป็นมีเดียไฟล์ แล้วก็ให้พวกท่านโหลดกันด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เอาเว้น ไปกด หกสิบสี่ เฉยเลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ อ่าฮะ วันนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดี บ๊ายบาย นะครับ บ๊ายบาย